ตอนนี้นะครับมีข่าวออกมาตั้งคำถามว่าทางกำนันนกเนี่ยเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลหรือเปล่า คุณเจี๊ยบนะครับก็ออกมาตอบคำถามนี้บอกว่าทางกำนันนกเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลครับ แต่ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคเสรีรวมไทยหรือพรรคใดๆอื่นๆเนี่ยในประเทศไทยสามารถที่จะ ประชาชนเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคได้หมดนะครับเงื่อนไขในการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยไม่ได้เหมือนกับทางสสนะครับซึ่งใครก็ได้ไปเป็นสมาชิกพรรคโดยที่เงื่อนไขนะครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะต้องเสียค่า ใช้จ่ายนะครับเป็นค่าบำรุงพรรคการเมืองเนี่ยเป็นรายปีแล้วก็แบบตลอดชีวิตก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบไหนครับชื่นชอบชื่นชมพรรคไหนอยากจะมีส่วนร่วมทางการเมืองกับพรรคการเมืองไหนก็สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคได้ตลอดครับส่วนในเรื่องของกำนันนกเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับทางคุณเจี๊ยบเนี่ยออกมาบอกเป็นที่เรียบร้อย